เป็นทนายความเพื่อประชาชน วันนี้หลวงเป็นพระก็หลวงพี่ตั้มบอกขอเป็นหลวงพี่ตั้มเพื่อสังคม ก็เห็นว่าเด็กกำพร้าคนชราวัดห้วยปลากั้งคนไร้ที่พึ่ง ก็หลายๆ อันก็สอนกันแตกต่างกัน แต่ทุกศาสนาจะสอนมันเป็นทิศเดียวกัน เช่น อิสลามก็จะสอนให้ดูแลผู้หญิงเป็นม่ายกับเด็กกำพร้า ผู้หญิงกับม่ายและเด็ก ศาสนาคริสต์ก็สอนให้ดูแลเด็ก ต้องเมตตาต่อเด็ก ศาสนาพุทธต้องเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาต่อมนุษย์ทั่วไป ฉะนั้นในพรหมวิหารสี่วันนี้ ทุกคนที่เข้าถึงอย่างที่ถามกันทุกคนว่า ถ้าแค่บริจาคเงินโอนใส่บัญชีเนี่ยแล้วจะไปนิพพานได้ไหมบอกไปได้สิ เฉพาะเงินที่ผ่านมาบัญชีไปนิพพานได้ด้วยเพราะเงินทุกคนจะหายากมาก ทุกคนจะหาเงินไว้ด้วยความยากมาก การหาเงินมานั้นต้องบำเพ็ญทศบารมี คือบารมี30ทัศต้องมีขันติ ต้องมีความเพียรต้องมีสัจจะต้องมีจาคะต้องมีในบำเพ็ญต้องอดทนอย่างสูงสุด จึงจะได้น้ำเงินออกมา แล้วเงินนี้บริจาคแต่เงินนี้หรือปัจจัยเหล่านี้ต้องไปเพื่อสาธารณะ หมายถึงช่วยเหลือแบ่งปันคนที่อยู่บนโลกนี้ อย่างทุกคนเข้าใจไว้ว่าตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ แต่วันนี้ก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกัน แต่อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกคนที่ทุกท่าน โกสิยชาดกกล่าวไว้ได้ โพธิยกชาดกกล่าวไว้ว่า บุคคลจะให้ทานแก่ใครๆไม่ได้เลย เพราะเข้าใจว่าทรัพย์สินที่ตนหามาหามาด้วยความยากลำบาก คือเก็บและก็หวงแหนเท่ากับชีวิตของตนเอง แต่วันนี้แปลกใจมาก FC ของ
ลุงพลป้าแตน
ลุงพลป้าแตน FC ของคุณจับป้าหอม Channel FC ของหลวงพี่พัฒนายตั้มกับบริจาคเงินหลั่งไหลกันมา เป็นสายทานในยุคที่เป็นยุค ถือว่ายุคหาเงินยากมาก แต่ทุกคนกำลังบำเพ็ญอยู่ในการให้ทาน เงินเหล่านี้จะเป็นทุนการศึกษาให้เด็กกำพร้าคนชราในวัดห้วยปลากั้งคนไร้ที่พึ่ง คนเล่ร่อนหลาย ๆ คนสถานีในขณะนี้สถานีนี้ เหลือเพียงสถานีเดียวที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้นั่นก็คือวัดนั่นเอง ก็วัดห้วยปลากั้งขอเป็นตัวแทนในวัดของภาคเหนือภาคของวัดของจังหวัดเชียงรายในการโอบอุ้มช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ที่มาในนี้ เป็นการช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ที่เราเห็นกันเลยว่าเอาไปทำอะไรบ้าง ขอให้ติดตามติดชมในเพจของลุงพลป้าแตน แล้วก็เพจของแม่จันหอม แล้วก็ติดตามของในเพจของหลวงพี่ทนายตั้มเพื่อประชาชน อันนั้นจะเห็นกิจกรรมของวัดอย่างชัดเจน ซึ่งหลวงพี่ตั้ม แม่จันหอมได้เข้ามาสัมผัสในวัด ซึ่งในวัดห้วยปลากั้งก็จะมีที่กราบไหว้สักการะ อีกทั้งมีกิจกรรมสังคมสงเคราะห์เพื่อประชาชนทุกคน อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกคนทุกท่านผู้ร่วมทำบุญ ขอให้ท่านทุกท่านให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เสนียดจัญไร อุปสรรคใดๆจงมลายหายสิ้น คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่น ดังแก้วสารพัดนึกทุกประการนั้นเทอญ ในโอกาสวันนี้อยากจะฝากธรรมะไว้สามข้อ ธรรมะสำหรับ ฝากธรรมะไว้สามข้อ ธรรมะข้อที่หนึ่งบอกว่า ถ้าเอาน้ำร้อนไปรดกล้าไม้แล้วกล้าไม้ตายฉันใด การใช้อารมณ์โกรธเลี้ยงเด็ก เด็กก็ตายฉันนั้น ธรรมะข้อที่หนึ่งเก็ตแล้วเนาะ ขออนุญาตผ่านไปธรรมะข้อที่สองบอกว่า อยากให้ทุกคนทุกท่านมีธรรมะเท่ากับพรมเช็ดเท้า พรมเช็ดเท้าที่อยู่หน้าอาคารหน้าตึกหน้าห้องนั้นไซร้ โดนตีนแล้วตีนเล่า เหยียบแล้วขยำเล่า แต่ใครผ่านมันไม่ได้สะอาดทุกคน และธรรมะข้อที่สาม สำหรับพ่อค้าประชาชนข้าราชการพนักงาน และทุกคนที่อยากจะเลื่อนยศตำแหน่งชั้น หรือต้องการที่จะเลื่อนลำดับฐานะของตัวเองให้รุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นไป เขาบอกทำอย่างนี้ มะม่วงดิบมีรสเปรี้ยว มะม่วงดิบมีรสเปรี้ยว ตอนเราเป็นเด็กๆ เราจะเข้า พ่อแม่ปู่ย่าตายายน้าลุง ก็จะเข้าไปในสวนเก็บมะม่วงใส่ตะกร้ามา เราเป็นเด็กๆ เราจะวิ่งปรี่เข้าใส่ตะกร้า พอเราส่งคนแก่ ผู้ใหญ่ส่งมะม่วงให้เรา เรากัดกินก๊อบ แล้วเราจะทิ้งมะม่วงนั้นทันที เราบอกมันเปรี้ยว ไม่เอาแล้ว เปรี้ยวทันที แต่ถ้าเอามะม่วงนั้นมาบ่มไว้ 2-3 วัน 2-3 คืน เอากระสอบห่มไว้ เอาผ้าคลุมไว้ แม้จะซุกซ่อนอยู่ในมุมใดมุมหนึ่ง แต่ทุกคนจะเสาะแสวงหาว่ามะม่วงนั้นอยู่ตรงไหน ฉะนั้นความดีของข้าราชการ พ่อค้าประชาชน หรือพนักงานทั่วไปก็เช่นเดียวกัน ทำดี 2-3 วัน 2-3 เดือน 2-3 ปี ผู้บังคับบัญชาเห็นเขาก็เลื่อนยศตำแหน่งให้ฉะนั้นนั่นเอง อนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับการฟังธรรมะ ด้วยพระอาจารย์พบโชค ติสสวังโส เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง ณ ประการฉะนี้ ขอทุกท่านคิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ